สวัสดีพี่น้องป้องปายอันบ้านผู้ดิน
ตัดปงคือ
บ้านผู้ดินใช่ไหมคะนี่
ไม่ใช่ บ้านสันติสุขเหมือนเดิม
ห่วย ว่าวผิดอีกแล้วเด้อบัดเนี้ย <laughs>
ทำไม
บ้านสันติสุข
ครับ
เดี๋ยวสอง
ต้นนี้ใส่กิโล
ตัวนี้ผมใส่ประมาณสองโล
ต้นละ
สองโล
สอง
สองโลผมไม่ได้ใส่ทีเดียวได
นานๆ
สามสี่อาทิตย์เทียมแล้วผมใส่สองโล
สอง
คือว่าผมบอกให้ตอนเนี้ย
อ๋อ
อ๋อบอบอตอนนึงอันนี้ตอนนี้อ่าอ่าอ่า
ไปมีตั้งแต่ซับไปตัวที่ผมเฮ็ด
อืม
ใบสวยใส่สิบใส่สิบสองสามศูนย์ยวนยูโรมาร์ก
ใบ ใบเขียวดีแต่การสะสมอาหารยังไม่ได้นะพ่อนะ
อ่า
ครับผมเข้าใจอยู่
อ่า
เข้าใจ
ใบโอเค ใบ
คือว่าผมเฮ็ดบ่ทัน
ใบ อ่าครับครับเริ่มละนี่เริ่ม
ที่ออกมา ยังบ่ได้ต้นยังบ่ได้
อืมอืม
ครับ ต้นออกไปมันก็ไปเรื่อยๆต้นกูต้นที่คนสิเนาะกันเลย
เริ่ม
ไปเลยเลยสิพาส้มก่อนเลยจะค่อยมาจุดจะค่อยสิมาอยู่จุด
เริ่มออกดอกแล้ว
ต้นนี้ก็เริ่มครับ
อ่า
ครับ
กี่ต้นครับที่นี่
ต้นนี้มันสิได้รับผลประโยชน์บ่เกิน40กว่าต้นเนาะ
อ๋อครับ
สี่สิบกว่าต้น
อ่าใบโอเคเขียวเข้ม
ใบเขียวงะเริ่มมันแล้ว
เออ
ผิวมันนะ
เออ
ผมก็เฮ็ดปลูกไปนำเฮ็ดไปนำเราจะผมสิเฮ็ดดอก
ตอนแรกเป็นจังไดคะคุณพ่อ
ตอนแรกก็เว้าเรื่องปุ๋ยใส่นี่ปุ๋ยอันใดก็ดีเบิดคันใส่
อืม
มันมีคำว่าบ่ดีคันเฮาใส่ถูก
อืม อืม
เฮาใส่ให้พอเนาะ
อ่า
เอาต้นนี้ใส่ได้ได้ใส่บ่เนี่ยต้นนี้
ตอนนี้บอนไซ
ใส่คือว่านี่ต้นขาดตรงนี้ลมพัดมันขาดตรงนี้มันก็ตก
อืม
ตัดเพิ่ง
อืม
แต่ก็แตกแขนงมาใหม่
แตกได้
เนี่ยไหม
ยังอยู่ได้อีก
อะไรอยู่ตามนั่นนะครับมันจะตามผมมันปลูก
อืม อืม ให้น้ำวันละกี่รอบครับ วันละรอบ
ผมสามวันผมให้เทื่อหนึง
ดินเพิ่นหนุ่มดีเนาะ ดินคือหนุ่มดีแท้
สามวัน
สามวันผมให้ครั้งหนึ่งเลย
สาม อ๋อสามวันครั้งหนึ่ง
ชีวภาพมันเป็นหนุ่ม
โอ้ย ดินดีคักดี
อืม
ถ้าชีวภาพดินจะนุ่ม
แน่
ต้นนี้
ถ้าเคมีดินจะแข็ง
ข้างบนตายแล้ว
มันบ่ง
แมงบ้องเหรอ
ครับบ่งเจาะ
อืมแมลงเจาะ
ผมเกาะมัน
หนอนหูบ่บ่ทัน
แมงบ้อง แมงบองที่บ้านก็แมงบ้องเหมือนกันละ
มันก็เรื่องบอกผู้ต้นนะครับ
โป้งก็คือหรือว่า
อ๋อที่บ้านก็ลาวคือกัน
แข็งติดแข็ง
มันก็สิออกคือกันนะครับบอกมันคือต้นมัน
อ๋อ
โอ้มันเป็นการถูกเป็นบ่งแน่
คือการทั่วนี่คือว่าให้ฉีดยาว่าท่าน
หายแล้วอาจารย์ถูก
อืม หายแล้วยอดมาแล้ว
อะไร
มาแล้ว
อันนั้นทำไมมันรอบๆมันเป็นแผล เนี่ย
ครับ
ก็
บ่งครับบ่ง
อ๋อบ้องเหรอ อืม
ต้นนี้ในในหลายตัวนะ
อืม
ห้าหกตัวเจ็ดตัว
อืมแล้วแก้ยังไงอ่ะ
เบิ่งยอดมาแล้วไป
มันมันมีแนวแก่แล้วมันมีแต่ยาขาเลยพ่นพ่นมาพ่นขาเลย
เหรอ อ๋อ ใช้ยา อืม
มันจะมีไปยังเดียวละครับผม
ใส่ใส่ได้กี่ ใส่ของ iAT ได้กี่กี่วันละกี่สองเดือนหรือยัง
เพิ่นเอามา
อ่ะ
ว่ามันสองเดือนแล้ว
หัวหน้าเพิ่นเอามาให้ก็
สองเดือน
ผมเสียไว้ให้เอามาให้มื้อไหนก็ใส่มื้อนั้นเนาะ
อืม
สองเดือนเท่าเท่ากันเท่าเท่ากันสองเดือนกว่าๆเท่าเท่ากันเท่าเท่ากัน
นั่นแหละสองเดือน อ๋อเท่ากับของอาจารย์ประสิทธิ์อืมครับ
มามาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
ทำมาใส่พร้อมๆกัน
อืม ก็โอเคเนาะ
มัน ยอดมันหมวดนี้มันมันจะแก่แล้ว มันมัน
อืม
มันเริ่มเข้มแล้ว
อืม
อันนี้สามนะนั่นผมว่า
อันนี้
หมดแล้วหมด
อันนี้ว่าที่สามนะนั่น
อ่า ก็
ดูดูใบนะ
อ่า สะสมมาจนจะออกดอกแล้ว
สาม วันที่สามจะออกดอกแล้วจะเอาจะเอาลูกแล้วนี่
อ่าจะออกดอก จะเอาลูกแล้วเพราะบางต้นออกลูกแล้วอะ
นี่นี่นี่แหละยอดสาม
อืม
ใช่เลยนะนี่
ตายไป
เอาเอาเอาลูกมากี่ปีแล้วพ่อ
ลุงว่าปีสองปีแล้วผมไม่เอา
สองปีแล้ว ได้ต้นละกี่ลูกอะ
อ้าวพี่กายผมไม่ได้เยอะนะ
อืมการ
ปีกายนี่ได้เงินห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
ทำยากใช่ไหม
ได้เงินหกเจ็ดแปดหมื่น
อ๋อแปดแปดหมื่นปีนี้น่าจะได้มากกว่าเดิมเนาะ
เกือบแปดหมื่น
ไม่รู้
ดูแล้ว
พอเดิมแล้วผมบาทก็กว่าเก่าเรื่องอะไรปีนี้
ไม่รู้
อืม
เพราะปีกายผมได้มาเหมามาเหมาช่างกิโลเอา
อืม อ๋อ
โอ้ยได้หลายร้อย
ก็เฮ็ด เฮ็ด
อืม
หลายร้อยลูก
อ่า
ไปซ้ำแห้งนี่
ครับ เยอะ สวย
อืม
กรอบ นุ่มในกรอบ
อืมอืม
ใช่เลยอะสัญลักษณ์ของมัน
กรอบนอกนุ่มใน
นี่ตัวนี้
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
พันธุ์นี้มาปลูกมันไม่ไม่เป็นนะ
อ๋อ นี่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 ปลูกใหม่เหรอ
ตัวนี้ก้านยาวปลูกปลูกสองครั้งนะ
อ๋อ
อันนี้การยาว
ครั้งหนึ่งกระแทกตรงนั้นแหละ
อืม
ครั้งนี้ก็กระแทกตรงนี้
ระบบ
เขาว่าเขาว่ายากนี่เขาว่า
ปลูกยาก
กินยาก
ปลูกยาก
การยาก
อืม
ตัวนี้ก็ได้นะห้าสิบโลนี่
อืม
อืม
ปีกาย
ได้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบโล
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบลูกหรือห้าสิบโล
โล
ห้าสิบโล
ห้าสิบกิโลอืม
ห้าสิบโลก็สิบกว่าลูก
อืม
ปีนี้เอากิโล
ลูกละห้าโลนะ
หมอลูก
ลูกละห้า
ลูกละห้ากิโลขึ้น
เฮ็ดใบอีกคุณพ่อเฮ็ดใบหลายๆ
ได้อีหลีเลย ลูกได้ห้ากิโลนี่นี่ก็แม่ที่กัน
กิ่งงามแล้วแต่งกิ่งงามเนาะ
นี่ตัวนี้ก็แม่ที่กัน
แต่งกิ่งงาม
งามอยู่บ่
งามแต่งแต่งกิ่งงามดีนะบัดนี้บัดนี้เออแนวนี้ละ
นี่แหล้ว นี่แหละสุดยอดแล้วนี่ไม่ต้องแต่งได้นี่แหละ ครับ
บัดนี้เอาใบอีกบัดเนี้ย
อืม
ครับผมก็สิปล่อยไปเรื่อย
เอาใบ เฮ็ดใบให้ได้ กิ่งงามแล้ว
นี่คือสวนทุเรียนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ของคุณพ่อหนูการทนงเด้อ
คุณพ่ออะไรนะ
คุณพ่อหนูการทนง
คุณพ่อหนูการธนง
คุณพ่อหนูการทนง
ๆเริ่ม
อืม
อยู่บ้าน
ออก
อ่าเริ่มออกแล้วนี่
มันสันติสุข
บ้านสันติสุขค่ะ
นี่ทั้งดอกทั้งทั้งดอกทั้งนี่ด้อกออกแล้วนะนี่
โอ
กำลังออกดอกกำลังออก
หลังจาก มันกำลังออกดอก
กำลังกำลังปิจิ
เนี่ยกิ่งนี้ก็เอาไว้ได้แค่ลูกเดียว
ครับครับ
เพราะกิ่งมันเล็กเนาะ
ลูกเดียวก็เดียว
มัน สุดท้ายก็ต้องแต่งให้เหลือสองช่อ เอาไว้ช่อนี้
เวลาแต่งนี่เราเราเอาออกให้หมดนะ
นะ เอาออกกิ่งดูกิ่งที่กิ่งไหนที่มันแข็งแรงก็จะเอาไว้มากก็ต้องดูดูน้ำหนักว่าน้ำหนักมันโน้ม มันรับโลกได้ไหม
อ๋อ
ถ้ามันรับไม่ได้แล้วไปไว้มันก็จะเป็นปัญหา
อืม
ฉะนั้นแต่ละกิ่งละกิ่งเนี่ย ถ้าเราแต่งเอาออก แต่ละกิ่งก็ต้องดูว่าควรจะเอาไว้กี่ลูกเนี่ยนะ อ่าการรับน้ำหนักของกิ่ง เอาไว้มากกิ่งก็จะหักได้
พี่กายพี่กายนี่สองต้นเนี่ยร้อยกว่านะ
อ๋อสองต้นนี้ร้อยกว่า
ร้อยสามสิบกิโล
อืม
ร้อยกว่ากิโล
ร้อยกว่ากิโล
ครับ
กิโลละเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
กิโลละร้อยห้าสิบ
ห้าสิบโอ้ก็หมื่นห้านะ
โอ้ยร้อยสิบบาทเนี่ย
ครับ
นี่
ก็หมื่นห้าเนี่ย
มันก็จะออกมาแล้วเนี่ย
ต้นนี้ได้หมื่นห้านะปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
มา
ใช่ไหม
ครับ
นี่เลยสองต้นนะ
อ่า อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยเม็ดปุ๋ย
อืม
วางอยู่เนี่ยเพิ่งใส่เมื่อเช้า
ใส่ไม่พึ่งใส่เมื่อกี้นี่
อ๋อเมื่อกี้นี้
อืม
อืม
ใส่แล้วใส่ใส่แถบนี้ปั๊บใส่ปั๊บก็จะลดน้ำ
อืม อืม ใส่เสร็จก็จะรดน้ำครับ
ใส่ปั๊บลดน้ำ ใส่ปั๊บ
คือสิมากเนาะปุ๋ยนะพอใจป่ะคุณพ่อใส่ปุ๋ยแล้ว
อืม
มันก็พอใจอยู่คิดเป็นเงินบ่พอใจนี่
อืม
ต้องใส่ผมว่าใส่หลายคนนี่ยังดี
อ๋อต้นนี้สมบูรณ์ดีจัง
โอ
เขียวเข้มเลย
ต้น้นี้ได้เยอะ
ต้นนี้ครับ
อ่า
ต้นนี้ก็ได้เยอะต้นไหนก็ได้เยอะ
อืม
คิดว่า
มันนี้มันกำลังถามว่ามันสวยเข้าเที่ยง
ต้นละห้าสิบกิโลเอาพูดง่ายๆเฉลี่ย
ก็ต้นละหมื่นกว่าบาท
เฉลี่ยละต้นละหมื่นกว่านะเอา
ต้นละหมื่นสองหมื่น
อ่าคือคือทักเฉลี่ยนะ
อ่า
อู้ต้นนี้อีก
แล้วก็จะอยู่นี่
ต้นนี้คุณพ่อได้กี่โลจำได้ไหม
นี่ต้นจำไม่ได้
จำไม่ได้ แต่ก็กิ่งก้านสาขาดีใบดี
แต่ว่า
นะใบใหญ่ดีนะ
ต้นใหญ่ที่ตายไม่ได้นะ
อ่ะอภิกายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะเพราะมันร่วง
อืม
น้ำเอาน้ำมันใส่เยอะ
อืมอืมอืมอ่าอันนี้คือทำใบได้ดีมากเลยนะต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ย
อืม
อ่า แล้วก็ออกดอกแล้วเนี่ยเห็นไหม
ครับลูกเอาออก
เริ่มออกแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ
อ่า เริ่มแล้ว
ตอนนี้เริ่มแล้ว
อ่า อันเนี้ยกิ่งอย่างเงี้ยได้ได้สักสามลูกได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่แต่แต่นี้ตรงนี้
อ่า อืม
ต้องต้องมาบอกด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่า
มาอ
กิ่งกิ่งนะน่ะ
พอตอีนตอนสิเป็นหน่วยปั๊บผมสิโทรเลยโทรให้ติ๊ก
ก
อ่า
มาเลยให้จัดการเลยจดเลย
นี่ใส่
ต่อไป
นี่นี่ตัวนี้
ระบบไอทีได้สองเดือน
ต่อไป อืม
อ่าสองเดือน
เรื่องเรื่องเรื่องที่สวย
อืม อ่า ดูสภาพ
นี่ที่ซ้ายมันดูเยอะ
กิ่งต้นใบดีสมบูรณ์อันนี้ อันนี้ทำ
ที่นี่เขาไม่ต้องทำโคกเลยเนาะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่
เออ ทุเรียนภูเขาไฟเว้ยดินแม่
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก
ดินดินคืองามแท้
นี่ต้นนี้เขียวเข้มใบใหญ่หนาดีมาก อ่า
อันเบื้องระบบน้ำแตกต่างกับภาคใต้ภาคใต้เขาเป็นโคก
นี่นะ
เป็นเขา
ใบสมบูรณ์มากเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยกิ่งเนี้ยนะ
อู้
เนี่ยอ่า ใบ โอเคอะ
ที่ซ้ายไม่ไม่ได้นะที่ซ้ายร่วงนั่น
อืมปีกายลงแต่ปีนี้ได้ละดู
ปีนี้ได้เลยตัวนี้
ดูดูใบโอ
ได้ค่ะได้
ร่วงร่วงเยอะนะนี่
เคแล้วล่ะ
ปีนี้ได้ปีนี้
อืม อ่า
โอ้ยบ่
อ่า ออกดอกแล้วออกเยอะด้วยเห็นไหม
อู้
นั่นน่ะ
โอ้พุ่นดอกที่เทิงพุ่น
อ่า
เห็นบ่นะปีนี้ละได้กระเบื้อง
ออกดอกนี่
ออกทั้งหมดแล้วออก
นี่ออก
เรื่องออก
ปีนี้ละสิได้เงิน
นี่หลังจากใส่สองเดือนนะ
แถวแถวนี้
ดอกเต็มเลย
อ่า
อ่า นี่ดอก
โอ้สุดยอดเลย
ดูกิ่งเนี่ย ตั้งแต่โน่นเลยนะ ตั้งแต่เสาหลักเสากลางเลยนะต้นกลาง
แม่นเบิดเลยครับ
นี่นี่มาจนถึงนี่กิ่งแขนงก็มี
ไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกเลย
อ่า
ผมบอกเลยต้น
ใบเขาสมบูรณ์
เฉพาะต้นนี้เพราะ
ออก
ต้นนี้
ว่ามันใบมันสมบูรณ์เนี่ย
ทุกกิ่งอ่ะ ดูใบก็รู้ว่าจะได้ลูกไม่ได้ลูกอ่ะ
เป็นกับใบอ่ะ ค่ะ
อ่า
นะอันเนี้ยใบคือสะสมอาหารได้ได้ดี ต้นเนี้ยจะจะจะเอาไว้เยอะได้ต้นต้นนี้น่าจะห้าสิบลูกได้เนี่ย
ใบหนาเขียวเข้ม
ได้เหรอ
ได้ ก็มีหลายกิ่งนะ
โอ้ยหมดแล้วแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
มันน่ะข้างบนนู้นนะคะเต็มเลย
นี่นี่ข้างบนอีกนู่น
สองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มันมัน
นู่น
สิบหกสิบ
จะเริ่มมันจะ
น่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เริ่มแล้ว
นู่น
ข้างบนมีอีกเยอะ ประมาณสิบกิ่ง ที่มันออก
ที่ผมนับคร่าวๆก็สามสิบกิ่งแล้วอะ
เออ มันไม่
สามสิบกิ่งเอากิ่งกิ่งละสาม
มันเยอะนะนี่ไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ
ไม่ใส่ลูก
เออเต็มที่
กิ่งละสามก็ร้อยลูกแล้วอะเนี่ยต้นเนี้ยร้อยลูกสามร้อยโลอะ
อยากให้ท่านประธานแนะนำหน่อยว่า ถ้าต้นไหนที่ใบยังไม่ได้เราสะสมสูตรไหน แล้วระบบ iAT มีสูตรไหนที่บำรุงตั้งแต่
อืม
ทำดอกทำลูก
อืม
อ่ะ
อันนี้มันอยู่ขั้นตอนของการออกดอกแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือต้องเขาเรียกว่า พอเลยพอออกหางแย้เสร็จแล้วเป็นลูกเล็กๆแล้วเนี่ยต้องสะสมอาหาร ต้องขยายเขาเรียกว่า พอลูกออกสักเท่าไข่ไก่นะอันนั้นต้องใส่สูตรสามสามเก้าละสามสามเก้าสองรอบ แล้วก็ไปตบท้ายด้วยศูนย์ศูนย์สามห้าเพื่อสร้างภูเพื่อสร้าง
กายผมไม่ได้ใส่นะ
นะ
มันเป็นสูตรของบริษัทเฮาค่ะ
อ่า
คุณพ่อมันเป็นโตถ่ายสูงโพแทสเซียมเยอะ
ไม่ได้ใส่นะ ไม่ ที่ผ่านมาเรื่อยอันนี้เป็นปุ๋ยอนาอนาคต
เออ
รอให้ผลมันออกก่อนถึงจะใส่
ให้มันมีลูกก่อน
ไม่ได้ใส่ก่อนตัวเนี้ย ใส่ขณะที่มันออกลูกแล้ว ตอนนี้มันเพิ่งออกดอก
ครับ
อ่า ยังไม่ใส่ อันนี้เราใส่มาแล้ว
ใส่ปุ๋ยใส่มาแล้ว
ตัวนี้ดึงลงได้ก่อน
แต่จริงถ้าถ้าปุ๋ยถ้า
ใส่มันได้
มันแห้งแล้วนี่
ออกดอกแล้วนะ
ได้มันดึงลงมาได้
มันตายเลยนี่
ตายมันก็ดึงลงมาได้คือว่ามัน
มีเสือกบ่
ไม่บ่ถึง
เอาเสือกบ่เอาเสือกก็เอาอันนี้
ผมมีมีดนะ
กอลงนี่
ในขณะที่ปุ๋ยออกดอกเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยกันนะพ่อนะ
เอาไว้
อ่า
เอาอันนี้ปุ๋ยใส่ผม
อ่า
อันนี้ตัวใดนี่
ตัวนี้สูตรอ่ายี่ยี่สามยี่สี่
ถูกป่ะ อ๋อยี่สามเดี๋ยวยี่แปดยี่สี่สี่เหรอ
ไม่ไม่ใส่ยี่ยี่สามยี่สี่ยี่สามยี่สี่
เหรอ
แปดยี่สี่ก็ใส่นะ
อ๋อ
มัน
เพราะว่า
หยอดมันสิมา
อ่า
ที่แรกผมผมผมใส่แปดยี่สี่
อ๋อ ให้มันให้มันมา
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ายี่สามยี่สี่นี่เขาเขาบอกว่าดีกว่าแปดยี่สี่เขาบอก
อ่าติดดอก อืม
ยี่สิบสามมันเยอะอะดิยี่สิบสาม
ยี่สามยี่สี่
โตหนามันหลายหยอดมันสิมา
ตัว
มันสิบ่ไปเลี้ยงลูกให้
ตัวหน้าก็ไม่ใส่แล้วตอนนี้
บ่ใส่บ่ใส่ตัวหนาได้เด้
ใส่แต่ตัวตัวท้าย
ท้าย
จ้ะเออเออ
อ่า แต่ตัวท้ายก็ยังไม่ต้องใส่มากเพราะว่ามันยังไม่ออก
ครับ
ตอนนี้ออกดอกออกดอกได้ความจริงเขาจะยังไม่ใส่อะไรหรอกตอนเนี้ย
ให้มันออกมาก่อน
อ๋อไอ้ไอ้ตรงนี้ปล่อยเลยนะ
อ่าปล่อยเลยจนออกลูก
ค่ะ บ่ต้องใส่
ขณะที่ออกดอกเนี่ยเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยกันละนะ
ขอบคุณมาก
อ่า
มันมันมันจะไม่ได้ใส่นะ
ครับ
อันนี้ปุ๋ยปุ๋ยมันเหลือนิดนิดหน่
ช่วงออกดอกไม่ต้องใส่ อืมเดี๋ยวมันจะร่วงนะ
อืม
คือถ้าเราใส่กระทุ้งจะจึงเกิดไนโตรเจนนะ หรือใส่เนี่ยดอกมันจะร่วงง่าย
ออกดอกนี่เล็งแต่น้ำอย่างเดียว
อ่า ตอนเนี้ยถ้าออกดอกเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยละ
ค่ะใส่แต่น้ำ
เอาแต่น้ำอย่างเดียว
แต่ใส่อาหารเสริมได้
ครับ
อ่า เป็นหยวนนะได้
เออเออ
อ่า
แต่ตัวหยวนมันสิบ่หลน
อ่า มันจะทำให้ขั้วเหนียวด้วยอ่า
ดอกเออขวมันเหนียว
นั่นแหละเอาตัวบัวหลวง
อ่า อ่าขั้วไม่ร่วง
อ่า
เอาเอายวนที่จะเอาใส่หมัก
อ่า
จ้ะสี
สีชมพูนั่น
อ่าอ่า
สีชมพู
อืม
สีชมพู
ป้าเขาไปไปทั้งภูมิไปสิเอากระสอบให้เบิ่งว่าใส่สูตรนั่นสูตรนี้ให้ท่านประธานแนะนำให้เนาะ
ไปไปไปเต็มที่เลยแบบนี้
อืม
โอเคจ้ะ
อืม
เริ่มเต็มที่ทีนี้
เดี๋ยว.